สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศ บ่อหานครับพี่น้อง <laughs> บ่อหาน เริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับ ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนว่าจะหารกันกี่ ท่านครับพี่น้องก็มีเส้นแหก็ 3-4 คันนะฮะ 4-5 คัน ประมาณนี้แล้วก็ เข้ามาล่าสุดก็คือ มาสด้าคันนี้นะครับพี่น้อง เริ่มทำความสะอาดกันก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ด่านนี้สิครับ พวกท่านต้องผ่านไปให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วไม่ได้หวานแน่นอนนะฮะ ติดแหติดแห สวัสดีครับเซียนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ดูบรรยากาศนี้หน่อยนะฮะ ซ่อมกันหน้าบ่อเลยครับพี่น้องนั่นคือซ่อมแหครับ สวัสดีครับพ่อสมรักครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้มา ช้าหน่อย
มาช้าหน่อยครับผมครับผม
ไว้เลย
เดี๋ยวตามกันอีกนะครับผม ยังเช้าอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ 8:25 นาทีครับผม แต่อากาศยังเย็นๆนะฮะดูเหมือนเช้าจังเลยนะฮะ จะมีภูเขาที่สวยงามบริเวณ ที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับขออนุญาตบอกชื่อหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหนองแวงตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับผม ชอบบรรยากาศที่นี่จังนะฮะ มีภูเขาสวยด้วยฮะผมพาดูนะฮะภูเขา ครับ บริเวณนี้จะใกล้แทงน้ำประปาของหมู่บ้านนะฮะ ตรงนั้นสวยมากนะครับ ปึ๊บซูมกลับมานะฮะเข้าสู่บรรยากาศที่ตั้งใจให้ดูก็คือ การทำความสะอาดบ่อ ที่นี่ครับผม เบื้องต้นก็บ่อนี้เซียนๆนะเหมากันอยู่ 4,000 บาทนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะ กี่เซียนการหารคนละเท่าไหร่นี่ยังไม่ทราบที่แน่นอนนะก็ เซียนแหก็ กำลังนะฮะเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ เบื้องต้นนะฮะบ่อนี้นะเป็นปลาบึกนะครับปลาในปลายี่สกปลานิลปลาตะเพียนนะฮะ ปลาสูบปลาขาวสร้อยนะครับ เนื้อที่บ่อนะฮะผมขออนุญาตโฟกัสไปด้านนี้อีกครั้งนะครับเนื้อที่บ่อก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ผืนผ้าเนี่ยตั้งใจจะลงได้ถึงนะ20 แพด้วยกันนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะยังนับจำนวนประชากรของเซียนแหก็ประมาณ10 กว่าคนนะฮะ ที่เห็นอยู่หน้าท่านก็จะมีทั้งหมด6นะครับ6นะฮะก็จะมีเสื้อแดงนะฮะ เสื้อแดงเซนวาดนะครับแล้วก็เสื้อส้มเซนจิตเสื้อน้อย ครับ โยนไม้ขึ้นไปช่าง พัดบ้านใหม่พัฒนาครับผม นะครับแล้วก็จะมีเซียนเต็งนะฮะ หมวกลายทางเสื้อสีฟ้าไม่ทราบชื่อท่านเหมือนกัน แล้วก็เซียนโอใส่เสื้อสายลุยสีส้มนะฮะ แล้วก็คง บ้านเสื้อน้อยครับผมโอ้โห โอ้เป็นต้นนะเนี่ยไม่ใช่เป็นกิ่งนะเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้คัก คักคักตาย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 พี่น้องเอ้ยตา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 ย ก็จะมีขยะบรรยายต่อตัวนักกีฬาครับผม นะครับเสื้อสีชมพูไม่ทราบชื่อเหมือนกันแล้วก็เจ๊จงนะ มาจากตัวจังหวัดนะครับผม แล้วก็เซนเป้าครับผม เดี๋ยวตามบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ยังเข้าโฟกัสไม่ได้ครับพี่ ครับยังไม่ได้ครับผม
แกยังหมุนไม่หมุนไม่อะไร
ยังใช้ยังไม่เป็น
ไปเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวลงซอยเพิ่น
ฝั่งด้านนี้นะฮะก็จะมีนะฮะ เมื่อกี้นะฮะก็มีช่างอานะช่างอา กี่ท่านละ1 2 3 4 5นะฮะ6ฝั่งนี้6 7 8 9 10 11นะฮะประมาณ11ท่านแล้วนะ72ประมาณนี้ครับผมก็ลงได้เลยนะ12นะครับก็ หว่านกันแบบสบายๆไม่อึดอัดนะฮะแต่เขาตั้งใจจะหาอยู่ประมาณ16 ถึง 18นะฮะ ชีวิตเซียนแหอย่างนี้ฮะถ้าไม่เอาไม้ออกนี่ก็คือ หว่านไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่แหละทั้งต้นหรือทั้งกิ่ง เมื่อวานนะผมมาถ่ายทำอยู่อีกหนึ่งบ่อนะฮะห่างจากจุดนี้ไปก็ประมาณ 4-5 กิโลนะฮะ ครับ เป็นหมู่บ้าน หนองแวงเช่นกันนะฮะ ครับ ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นทางป่าอ้อยซะมากกว่านะฮะครับผม วันนี้หน่องแลนเดอร์มาหนองบัวแดง2 วันแล้วครับพี่น้องครับผม หนองบัวแดงห่างจากอำเภอเมืองชัยภูมิก็ประมาณ80 กิโลนะฮะ80 ถึง 90นะฮะจากหนองบัวแดงมาหมู่บ้านนี้อีกนะฮะคือหมู่บ้านหนองแวงครับผม กิโลนะ หนองบัวแดงแล้วมานี่ประมาณ60 โลมั้ง ฮะ จาก อ๋อประมาณนี้50 โลประมาณนี้ครับผม นั่นคือเสียงของเฮียเป้าสายันครับผมวันนี้สายันก็จะหวานด้วย <laughs> ท่านเลิกร้องเพลงแล้ว <laughs> เพราะท่านร้องไปได้ แม่มาดู นี่ฮะ ป๋าสมรักครับหมวกสั้นสีแดงนะผมแดง ป๋าครับ ป๋าไปโกกผมที่ไหนมาครับป๋า ไปโกกผมที่ไหนมาครับ ป๋าสงวนลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับไปโกกผมมาเนี่ย
ฮะ
สงวนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
โอ้ย
<laughs>
จะว่าประมวลนะ
ทำไม
ว่าจะไปตัดไม่ได้ไปตัด
คิดยังไงถึงไปโกกสีนี้มาครับ
ไม่รู้ <laughs> นอนหลับเมียทำให้
<laughs>
<laughs>
โอ้นอนหลับเมียทำให้เลย เดี๋ยวนะ ก็อยากให้ผู้ชมดูหลายบรรยากาศครับพี่น้องชีวิตเส้นแห่เนี่ยก็น่าดูหลายๆอย่างเนี่ย <laughs> เมียทำให้ตอนหลับไปเดี๋ยว นั่นคือป๋าสมรักคำสิง
อ๋อมีนักร้องมีนักมวยมาว่านแห
ครับผม <laughs> นักมวยใครล่ะนักมวย
สมรักคำสิงเนี่ยครับ
อ๋อผมสมรักคำสิง <laughs> แม่ผมพากออกไปเองนะสมรักคำสิงเนาะ นักร้องคือเป้าสายัน ฟังผมฝอยน้ำแน่แล้วก็ฟังก็ดูฟังดูความลำบากของ เซียนแหพี่น้องครับผม <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละขึ้นไปพี่น้องเลย อยู่บ้านเมียบ่อยทำกันไหมเนี่ยเหรอ
รับจ้างเรื่องไม่ตามบ่อดีนี่เด้อเนาะ
นั่นน่ะเด้ เล่าสู่ฟังนะ เริ่มต้นนะบ่อนี้นะเจ้าของบ่อตั้งราคาไว้ 8,000 บาทครับผม แล้วก็ลดมาเหลือ 5,000 นะฮะ
ผู้ใดไปต่อเพิ่นกันแล้วกันเนี่ยแท้
<laughs> สรุปแล้วกี่พันนะครับที่ต่อ
ดีครับ
4,000 แล้วให้แล้วก็อีก2 โล
ให้ปลา2 โลครับ
ให้ปลา2 โล
ปลา2 โลแรกกับเงิน 4,000 ครับ
<laughs>
คารมล้วนๆครับ
คารมล้วนๆ นั่นคือของ ช่างอาครับฝีมือปากฝีปากของท่านครับผมต่อได้ถึง 4,000 บาทครับ
นี่ถ้าลูกสาวสวยนี่ลดยิ่งกว่านี้อีก
<laughs> ช่างอามีภรรยามีครอบครัวยังครับ
เยอะครับโอ้
เยอะ <laughs> เมียมาฟังอยู่ทำไงเนี่ยเมียดูทำไมเนี่ย
ถ้าผมกลัวเมียผมโดดเปตายแต่ตอนเล็กแล้วครับ
โอ้
แต่ตอนเด็กๆนะโดดเปตายเลยไม่กล้าดูหรอก
โอ้เหรอครับครับผม
ถ้ากลัวเมียน่ะ
ครับ
ไปดูฝาบ้านเลยครับเตะติดไหมประจำ
โอ้ครับผมครับผม <laughs> เอาเซนคิงไปไหนมา ห้องน้ำเหรอฮะห้องน้ำแถวไหนสะอาดไหม
ป่าอ้อยเลยครับ
<laughs> ป่าไว้ก็เซนคิงนะท่านเดินทางมาจากบ้านหนองย่าลังกาครับพี่น้อง มีเซียนไหนเดินทางมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมครับบอกหน่อยได้ไหม ไม่มีครับคงจะอยู่ในจังหวัดชัยภูมิทั้งหมดครับผม
เอาเขียนเนาะต้องที่ ก็จะข้ามจังหวัดคนเลยครับ
เมื่อวานไม่กล้าหว่านเพราะว่ามาถึงบ่าย 2แล้วนะครับวันนี้เราเริ่มต้นแต่เช้าครับผม
นี่เริ่มได้เข้าบ่
แต่เช้า8 โมงกว่าแล้วพี่น้องเลย
เตรียมของเลยก็ได้สิว่ามาต้องหา
มาทั้งเพียมาทั้งเพีย
หาเสีย
หาเชือก
นั่นน่ะแก้วยุทุ่นนั่นน่ะ
อย่าบอกยู่รถแบบเมื่อวานนี่เด้อ
แก้วยุทุ่นทั้งรถน่ะ
<laughs> เมื่อวานนี่วอร์มร่างกายจากการที่เข็นรถติดลมครับพี่น้อง วันนี้แรงสบายๆเลย ตัวทีครับเซียนชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรเซียน ชื่อ
เสียนายครับผม
เสียนายเนี่ย
เสียนายรถดำครับผม
เสียนายรถดำครับผม
เสียนะถ้าไม่เสียมันไม่ได้
เสียนายรถดำ ระดับเสียแล้ว ขับรถ กระบะ
เบน
เสียรถบรรทุกด้วยนะ
เสียรถบรรทุก
มีหินมีลูกลังอะไร
เอาฝั่งนั้นนี้ฝั่งนั้นนี้เอาซ้อยกันซ้อยกัน
บ้านไร่ปลาบึกสองตัวเลย
<laughs> มันไล่ปลาบึกสองตัว
ด้านมีทุบได้เสียตัวเดียว
บ้านโนนไล่เหรอ
ครับผมบ้านโนนไร่
อ๋อที่ผมถ่ายตอนนั้นเปล่า
ครับผม
โอ้ขออภัยผมจำไม่ได้ครับผมครับ เสียนายเสียนายครับผมหลายนายพวก เสียนายรถดำจะได้จำไว้ครับผมหน้าตาอย่างนี้ลงไปมุดดำเรียบร้อย เซนว่าครับน้ำลึกไหมตรงนั้นนะเซนว่าลึกไหม ประมาณ โอ้โห นั่นคือคำตอบโอ้โห2 เมตรกว่าครับพี่น้องโอ้โห2 เมตรกว่า2 เมตรกว่า
จะเหยียบไม่เจียนะบ่ครับวังหนึ่งผมลงไปขุดเลย ตอนนี้นะตอนนี้
ตอนนี้เหยียบไม้อยู่เลยครับ
มาแล้วเสือกมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมเหยียบไม่ผมเหยียบมัด
เสื้อสีฟ้ากำลังมัดเชือกเนี่ยทานโทษครับท่านชื่ออะไรครับเซนชื่ออะไรฮะ ถือเชือกชื่ออะไร
สิงหาสาภพ
ชื่อสิงห์นะผมเรียกสิงห์แล้วกันเซนสิงห์เซนสิงห์ แม่วันนี้มีสัตว์ป่าด้วยนะครับนอกจากมีดาราแล้วก็มีนักมวย <laughs> แม่เมื่อวานได้ไปยู่รถคบกันทุกคนเลยเมื่อวานเนี่ย อ๋อเมื่อวานจะไม่ได้มาก็คือมีช่างพัดบ้านใหม่พัฒนาแล้วก็เซียนพงเสื้อน้อยแล้วก็เซียน จิตบ้านเสื้อน้อยครับ น้องใหม่3เซียนครับวันนี้
กินล้อข้าวเหนียวกันข้าวเหนียว
เมื่อวานเนี่ยน้องใหม่ไม่ได้มายู่รถกับเขาครับผม
นายลืมพอเขา
เมื่อวานยู่รถมันเฮียเป้าเมื่อวานเนี่ยยู่รถเป็นไงเมื่อวานเนี่ย
เจ็บคิงเลยนะ
เจ็บคิง
มันมีน้ำตัวเนี่ย
โอ้โหอะไรกันอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน คือตีน้ำแห้งแต่ เส้นวาดเอ้ย มุดลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นกิ่งหรือเป็นต้นครับพี่น้อง
ไป
เป็นไร
มุดไม้มัดไม้ครับ
จับปะโอ้เชือกลงไปมัดไม้อ้าวนี่ครับ ปลายของเชือกอยู่นี่ฮะกับเซนโอครับเซนโอ ทีมงานสายลุยครับผม
บ่
โอ้ ใช้เชือกเส้นเมื่อวานนี่ไหมเล็กกว่านะเมื่อวานเนาะ
ดึงสร้างก็ได้ด้วยเหรอ
หนึ่งสร้าง
เชือกนายขาดได้แล้วไงท้องไม่มือ
อยู่บ้านเฮว่าเดี๋ยวเขาดึงเชือกผมขาด
โอ้
น้อยครับบ่
มีหอยคันด้วยดิเฮียเป้า
ดึงเชือกผมขาด
หอยคันด้วย
ตีร่วงหัว
มีหอยคันด้วยพี่น้องเลย เอา หุย เล่หุยเอา หุย เล่หุยเออ เออ เออขยันเนาะ
ออกไหม
เออ เออ
ไม่อยู่ขวาง
เออ
ทางปืนด้วย
เออ เออเดี๋ยวดูมุมนี้ด้วยพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะมาเห็นว่าลากอะไรมานะ จะเป็นมุมโฟกัสนะครับผมอุ้ย เล่หุยอ้าวหุยเล่หุย อ้าวหุย สายลุย
เอาแบบนี้
สายลุย
เดี๋ยว
ต้นเดียวนะ เป็นไม้ไผ่
อุ้ย
ถึงเด้อ เอามีดมาฟันกิ้งเหรอแล้ว
ถอนก่อนถอนก่อน ถอนไหมถอนไหม
ถอนไม่ได้หรอก
ถอนไม่ได้ ถอนไหมแบ่งพันนี่ถอนไม่ได้เหรอ แบ่งละพันเนี่ยโอ้โหทั้งต้นและทั้งกิ่งพี่น้องโอ้ อุ้ย เล่อุ้ย อุ้ย เล่อุ้ย แม่
แก้มัดหัว แต่หัวมันอยู่ใส่แล้วบ้าง
หัววิสาย อย่าบอกก็เอาปิกอัพดึงเด้อ
โอ้ไม่ไผ่ยังไม่เราขึ้นเลยอีก
ไม่ไผ่พอเอ้ย
ไม่ไผ่ที่ไร
วันนี้ทำไมเซียนเจ้าของบ้านทำไมมาสายครับวันนี้ถามจริงอ่ะ ผมมาตั้งแต่6 โมงกว่าแล้วเจ้าของบ้านมา8 โมง <laughs> เจ้าของบ้านก็คือทีมงานเซียนหนองบัวแดงนะครับวันนี้ เดี๋ยว
นี่หอยจูบป่ะ
หอยจูบหอยจูบหอยก่อนเถอะ
หอยจูบ
หาจับหาใบมันเป็นแล้ว
เออ
เราไม่รู้จักของผิดกระบุนหรือไง
เออ
เอาส่วนนี้มาส่วนนั้นรถไปยัง
เอ้า
มา
มาแล้วเดี๋ยวดึงเลยฮะ
อุ้ย เร็วมาดึงเฮาดึงมา
เพื่อพี่อัพปวงทางมาแบบที่น่ะ
เอาหึงเอาถอยหลังโฟกัสพี่น้องครับผม
เงียบ
ปึ๊บ โยขึ้นมา ลากขึ้นมา ลากขึ้นมาแบบปลาบึกอะลากมันขึ้นมาโอ้โหเป็นต้นพี่น้อง เป็นต้นพี่น้องเลย อืด อุ้ย
แล้วแต่พี่โตมันนั่งที่
อุ้ย
ลงมาที่ไหนอะ
ผ่านไปแล้ว2ต้นนะพี่น้อง <laughs> ด้วยฝีมือ10 กว่าเซียน
แม่นถือรถเมื่อไหร่ว่าหัวเฟื่อนไหลนี่เอารถว่ามาใส่เอา ยกตามเทอยู่บ้านเลย
เอาไปเฮ็ดเนาะ แต่ไหนเฮ็ดเนาะหวยลาดปะ
บ่แล้วไปเฮ็ดฟืนแล้วยกใส่ดำไปหั่นน่ะ
งั้นแหลมที่แห่งไอ้เจ้า
เออถิ่มไว้หั่นละ
ตอนนี้นะฮะเท่าที่ดู12ท่านนะครับพี่น้องอยู่เบื้องหน้าของเรานะฮะ12เซียน 4,000 บาทเราหารกันเลยนะครับ12เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับพี่น้องจะมีใครมาเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวตามดูอีกเอาใช่ไหมนะ4นะ5 6 7 8 9 10 11 12พี่น้องครับผม 4,000 หาร 12อีกพี่น้องอีกมัดอีกมัดอีก มัดอีก
โอ้ท่าน12แม่นอยู่
เต็มมายะ
ลากไปไหวบ่ลองก็นั่นน่ะเจ้าไปอยู่ โอ้ตัด
ถอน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  ถอนถอนถอน ถอน
เอาแกนมันว่าไหนมันน่ะ
น้ำลึกนะ
มีแกนด้วย
เป็นบ่ออย่างงี้คิดว่าตื้นๆไม่ใช่ครับพี่น้อง ลึกเหมือนกัน
ลึกนะ
ขนาดขอบๆก็ยังลึกเหรอเฮ้ยเป้าโอ้โห ขุดได้มาตรฐานมากเลย
อยู่ว่าปลาไหลนี่ต่อแกนเลย ปลาไหล
เฮียเป้าส่งไปหาเซียนเต็ง เซียนเต็งจะเอาไปขายเป็นฟืน
เตะตีปลาเงี้ย
โอ้ยังเหลือพี่น้อง <laughs> ยังเหลือเซียนจิตเซียนพงมุดลงไปอีกอ๋อพี่น้องครับผม
เนี่ยยันมาดีกว่าวะ
น้ำลึก
เนี่ยประกาศได้
2 เมตรนิดๆนะฮะมุดดำลงไป3คนละ ขึ้นมา2ครับ โอ้โห ยังเหลือนะฮะ
ตัดต้นไผ่เจ้าของลงไปแล้ว
<laughs> ตัดต้นไผ่เจ้าของลงไปวะดิ มันจะไปเหลืออะไรครับพี่น้องครับผม นู่นนะโยนกันไปแล้ว
แม่นบ่ นะคือว่ามาน้ำโยเมื่อวานเนี่ยดึงมาบ่
โอ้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 ยังเหลือครับพี่น้องยังเหลือ ช่วงนี้เป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่เส้นแหจะหว่านนะฮะ
มันจะขาดแล้วนะ
หว่านจริงนี่แบบใส่กันเต็มที่เลย โอ้ เอาขึ้นไป โยกขึ้นไป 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 เอารถเจ้าของบ้านมาแล้วครับพี่น้องนั่นแหละซาเล้งนั่นแหละครับรถเจ้าของบ้าน เอาเจ้าของบ้านมาแล้วเด้อ <laughs> เจ้าของบ้านเข้ามาแล้วเด้อเตรียมตัวหาค่าประกันดีๆเด้อเขาเปลี่ยนใจไม่ขายแล้ว มาบุกรุกบ้านเขานี่เหรอ ตอนนี้12คนแล้ว12คนแล้ว
มันบ่ได้เอาขึ้นมัน เอาปลาบ่ได้ดอก
เดี๋ยวขอเวลาเอาไม้ออกนะครับพี่เจ้าของบ้านครับผม
โอ้ยเราแย่ดูไม่
เรามาแก้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ของบ้านก็ซื้อเครื่องดื่มให้เรา ครับผม
น้อยน้อย
น้อยเอากระดาษปากกามาจดดูหน่อยเอ้ย จดชื่อเพื่อนหน่อย จดชื่อดารา โอ้บอกไม่ได้นะครับเขาสะดวกตรงไหนวางนั่นแหละครับผม
ต้นไม้เพิ่นปลูกไหมต้นไม้เพิ่นปลูกไหม
ตอนนี้12คนแล้วครับ12คนแล้ว
น้อย
มาเพิ่มอีกหรือเปล่า
มันหลับอยู่นะ
ไม่สบายไม่สบายอย่าไปกวนเมียเลย ใช้เจ๊จงดีกว่าเจ๊จงว่าง <laughs> เอาไปให้ช่างอาช่างอาดีกว่าไปเอากระดาษปากกาให้ช่างอา
อ้าวคุณน้ำเดือดแท้เลย
ให้ทั้งขอได้เลย
ก้อนนี่มันออกเหมือนออกไป
แม่นครับผมบอกให้
มันออก เลยบัดเดียว
หนึ่ง
พี่ปลา
ปลาคอสามไปกินนะครับ
บึกปล่อยกี่ตัว
จ้า
ปลาบึกปล่อยกี่ตัวครับ
ไอ้ฟังก็ยืน
ปลาบึกว่าหลาย
ประมาณกี่ตัว
ปล่อย5-6 ตัวนี่ล่ะ
หาหกตัวครับผม
ผมก็เอาเหมือนเดิมครับอีกหนึ่งตัว
เอาเหมือนเดิม ครับผม
ผมเอาหนึ่งตัว
เพราะว่าหลานมันน่ะ อยากได้มาปล่อยตอนนั้นน่ะ
อ๋อครับผม
ผมมีลูกพันธุ์ปลาให้ด้วยแม่
ปลาบึกประมาณ2 ปีนะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันไซส์ขนาดไหนนะฮะ2
ลูกปลาบึก แม่ซื้อมาตัว
ปี
มามามาจุดเองซื้อเนี่ย
เอาได้รายชื่อเลยครับผม
ผมมีตัวละ15 บาทด้วยแม่เด้อ
เอาเริ่มต้นเลยคิงไล่เลย
เรา อาจจะเป็นสอง
อาจจะ
เราลดน้อยอยู่
เราต้องรออีกเหรอ
เอาจังซี่ผมที่เก็บ12คนเนี่ย
เอาเราบอกให้เอาไปนั่นนี่อัน
จุดก้อนจุดก้อน เอาหนึ่ง
นั้นค่อยหารคืนยังไง
ตั้งอาครับ
ช่างอา
เราบอกว่าค่อยหารคืน ผมลดน้อยอยู่ท่าน
เอาท่านละ สองตาลัก
ไล่ตรงเลยไล่ตรงเลย
สามตอนนั้น
ตานาย
เสนายเสนาย
โอ้
โอ้สายลุย
บันได้บันมาบ่ ห้า
ไอ้วาดครับ ไอ้วาดจากบัตรครับ สองนั่นปะ
สองสาม
สองหรือสามครับ
มัดสองให้หรอก
ทำเองดิ
ไม่ละนับคนที่มาก่อนดีไหมเรื่องไงเอ่ย
ครับเอาเฉพาะคนที่มาก่อนครับ
คนที่มา12ก่อน
สามละเอา
ครับแล้วก็อาจงครับ ครับ
แต่สู้ดิแต่สู้ดิ
บ้านแนะนำครับแต่สู้
เดี๋ยวช่วย
แล้วก็เจ้าได้
มาสองแต่ว่ายังไม่ต้องนับ
ครับ
สูบ้านเฮานี่ติบ้าน
ทีมงานเซนพัด3 คน3 คน
รู้นั่นแหละ
ครับ
พัดมีจิตมีพงมีพัด
อยู่ ลงเกียร์
พี่น้องทาง
3
ฮะ
พี่น้อง
ตอนนี้เราจะคุยในส่วน
ก็ว่าแล้ว
ขอต่อมา
ของ เซียนที่มาก่อนนะครับพี่น้อง 12ท่านครับผม
โอ้ตอนนี้ติ มาลูกเดี๋ยวนะมา
กำลังมีเวรมีกรรมอยู่
แต่คนละครับ
<laughs> อยู่บ้านเขาให้ทำไม่ทำนะ
สอง
มันที่อยู่ก็มีแหละ
ชอบมาทำบ้านคนอื่นเขา โอ้ แม่ลืมถ่ายไอ้อันนี้ขึ้นมาเนาะ
สมรักเอาดิ
<laughs>
มันไม่มีผมเขาเก็บ
โอ้ไม่
คือนานเบิดแท้แล้วน่ะ
หวยหลาย
ไหน
นี่ทยอยเอาออกขึ้นซื้อกันหรอก
ทยอยออกด้วยนี่เอา มาทยอยขนาดไหนเฮียเป้า
ค่อยมาหารขึ้น
บ่เดี๋ยวว่าอยู่ตรงนี้13คนนั่นหรอก
ได้13หรือ
เดี๋ยว
ก็นับไป
ผมนับ12คนนั่นเนี่ย
นับได้จงนับไป13
ธนัท เจ๊จงก็13แล้ว
แล้วมีนาทีวันไม่ใช่เป้ามีนาทีคือ
ไม่มีหน้าที่ชี้
เป็นโปรโมเตอร์เด้
เขาเป็นผู้จัดการเซียนแหนะเจ๊จง
พี่เลี้ยงเลยนะ
ซี่เป้าให้ซี่เป้า
นี่ครับนี่ชี้เป้าเนี่ยคือเฮียเป้านี่นะ
ซี่บ่ถือก็ซี่ถือไอ้เป้าละ
ครับ ชี้ไม่ถูกก็โดนด่า อย่างไอ้นั่นนะยังไงไอ้น้องผัวยายอันน่ะ เมียบอกให้ซ่อนเมียบอกให้ซ่อนหนึ่งไม่ซ่อนดึงหู ไปบ่อไหนเจอปลาบึกมีบ่อใครซ่อนเลย คนละ335 บาทนะครับ12ท่านครับพี่น้องครับผม
โอ้หลายไม่
เดี๋ยวถ้ามาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวบวกลงมาอีกครับผม
ไม่ซ้ำเนี่ยหลาย มันริวานเฮได้บ่
ดึงแหออกให้เบิด
ฝั่งด้านนู้นนะเส้นวาดเสื้อแดงครับผม
เป็นสั้นอยู่ดิ
นะครับ
ไล่ซุ้มนั่นเนี่ยซุ้มที่ว่าที่มา
ผมว่า ผมจะปิดคลิปจากลาท่านผู้ชมดีหรือเปล่า25 นาทีแล้วครับพี่น้องเอาต่อดีไหม สะใจกันหรือยังดูเส้นแหความลำบากของท่านเนี่ย <laughs> บ้านช่องไม่รู้จักทำแบบนี้ มาทำบ้านคนอื่นเขาเนี่ยเงินก็ไม่ได้จ่ายเงินเขาก่อน300 กว่าบาทก็ถึงจะให้ทำความสะอาด
หมวกเสีย หมวกหาย
<laughs> หมวกหายหมวกหายยังไม่หายนักเสียไหนใจเย็นๆดูตัวพี่น้องเลย
ว้าย
เจ๊จงครับเคยใช้เฮียเป้าทำอย่างนี้ไหมเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย <laughs> ก็ยังเหลือนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะ เก็บ ความระทึกใจ เส้นแหที่ลำบากลำบน <laughs> ที่นี่ก่อนนะ จะขออนุญาตปิดคลิปจากลากันนะครับพี่น้องมุมนี้ดีกว่ามุมความลำบากของเขาเนี่ยผมชอบเห็นความลำบากของเซียน <laughs> มีไม้ก้อนท่อนนี้ยังใหญ่เลยพี่น้องครับผมอ่ะ ปิดคลิปจากลากันนะขออนุญาตพบกับท่านผู้ชมนะ ช่วงต่อไปคลิปต่อไปครับพี่น้องขอบคุณครับสำหรับการรับชมบ๊ายบายตามมันอีก